สวัสดีจ้า วันนี้สิพาพี่น้องๆมาเบิ่งวิธีใส่เทปคอเด้อจ้ะ เทปคอเทปปกเด้อจ้ะนี่ ก็จะใส่เหล็กกันไว้นำเด้อจ้ะนี่ จะใส่มาเป็นลักษณะนี้ คือปกที่เฮาโพงแล้วเด้อจ้ะนี่พี่น้องๆเนาะ เฮาโพงแล้ว สอดไป ก็สิมีตีนผีเฉพาะของเพิ่นเด้อจ้ะนี่เนาะ เราก็จะมาตั้งประมาณทับตีนผีทับคิ้วหนึ่งนะจ๊ะ คิ้วของเพิ่นเนาะ จากคิ้วสิมีลักษณะนี้เนาะ เวลาเราพับลง ก็สิบ่ให้เส้นนี้โผล่เด้อจ้ะนี่ เส้นโพงเพิ่นโผล่มาให้ปิด เราก็จะมาเลื่อนบล็อกนี่จ้ะนี่เลื่อนบล็อก ไปมานะจ๊ะเวลาเราเฮ็ดเนาะ จะจับกันไปข้างหน้าเด้อจ้ะเพื่อจะบ่ให้มันย้วยมาข้างหลังเนาะ เวลาเราเย็บ เฮ็ดให้พี่ๆน้องๆเบิ่งได้หลายตัวก่อนเด้อจ้ะ นี่จ้ะ นี่คือข้างในของเพิ่น ไปแล้วนี่จ้ะ ให้พี่ๆน้องๆเบิ่งหลายๆตัวก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะไปตัด ตัดมุมเพื่อที่เราจะมาสับคิ้วคอนะจ๊ะ เราสามารถเลื่อน กันไปมาได้แล้วจ้ะนี่ นี่จ้ะนี่ก็สิพามาเบิ่งวิธีตัดแล้วจ้ะนี่
เอามันเที่ยงแล้วดิ แดงเอาคลิปให้รู้แน่
ตัด กลับออกมาแล้วจ้ะ กลับพับเนาะ
ไม่ได้โทรมาเหรอ
นี่คือด้านในของเพิ่นเด้อจ้ะนี่ เราต้องเลื่อนบล็อกก่อนว่าเราพับออกมาจะบ่โผล่เนาะเนาะ จะบ่โผล่เด้อจ้ะเนาะ เราพับมันก่อน แล้วจะเราจะมากลับให้เบิ่ง จ้ะ กลับ ปลายของเพิ่นเราก็จะนำไปแทงจ้ะ ออกมาเป็นลักษณะนี้ ก่อนที่เราจะเอาไป ปิดสาบแล้วก็ทับคิ้วคอก่อนปิดสาบอาจารย์ จะมาเป็นลักษณะ นี่คือ เพิ่นกลับไปแล้วเด้อจ้ะนี่เนาะกลับไว้แล้ว กลับเข้ากลับออกนี่เป็นลักษณะนี้เด้อจ้ะนี่ จ้ะ ด้านนอกด้านในของเพิ่น นี่ก็เป็นอันเรียบร้อยเด้อจ้าพี่ๆน้องๆเนาะนี่เขาก็จะไป นำไปทับคิ้วแล้วจ้ะเขาจะไว้เส้นโผล่เพิ่นโผล่เวลาเขาทับคิ้วแล้วจ้ะนี่คือคิ้วของเพิ่นเนาะนี่ ให้ออกมาเป็นลักษณะนี้แล้วจ้ะเขาสามารถเลื่อนไปมาได้เด้อจ้า สำหรับคลิป ใส่เทปก้างปลา ปกก็มีซ้ำนี้ละจ้า ฝากพี่ๆน้องๆกด แชร์กดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันนะจ้า สวัสดีจ้า